สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Khunjeab Channel นะคะ เรายังอยู่ในช่วงของราชบุรีวันเดียวก็เที่ยวได้ คลิปที่แล้วป้าเล่าให้ฟังแบบเร็วๆไปแล้วนะคะว่าเที่ยวราชบุรีในหนึ่งวัน เราควรจะไปไหนกันบ้าง ซึ่งป้าก็ไปตั้งหลายที่แบบไม่เหนื่อยมากด้วยนะ ไปดูคลิปที่แล้วกันนะคะว่าป้าไปไหนมาบ้าง สำหรับคลิปนี้ป้าก็จะเล่าเจาะลึกในแต่ละที่ที่ป้าไป เผื่อว่าใครไปก็จะได้เป็นไอเดียเนาะว่าควรจะไปไหนบ้างนะคะ ป้าออกจากกรุงเทพหกโมงครึ่งตอนเช้าด้วยรถยนต์ค่ะ ใช้เวลาแค่ชั่วโมงครึ่งก็ถึงราชบุรีแล้วก็ราวแปดโมงเช้าได้ ก็ได้เวลาอาหารเช้าพอดีนะ ที่แรกที่ไปก็เลยเป็นร้านอาหารค่ะ ที่สามารถทานอาหารเช้าได้จะได้ไม่เสียเวลานะ ทีนี้เวลาจะเลือกร้านอาหารเนี่ยก็ เลือกทั้งทีเราก็เน้นอยากได้วิวสวยๆงามๆไว้ถ่ายรูปสวยๆใช่ไหมคะ ป้าก็เลยเลือกร้านนี้ค่ะ อาตี๋โกปี๊ ซึ่งเป็นทั้งร้านกาแฟแล้วก็ร้านขายอาหารนะ อยู่ในตัวเมืองค่ะ อยู่ตรงข้ามพิพิธภัณฑ์ราชบุรีนั่นเอง เพราะว่าเราจะได้เดินเที่ยวบริเวณใกล้ๆได้สะดวกด้วย ที่ร้านเนี่ยตกแต่งเป็นแบบโบราณนะคะ ออกแนวจีนๆ จะมีพวกของเก่าโบราณตกแต่งไว้ให้เราชมมากมายเลยทีเดียวนะ ดูสิคะ มีของใช้ของเล่นแบบโบราณเยอะแยะเลย สำหรับเมนูก็มีทั้งเครื่องดื่มต่างๆ พวกชากาแฟนะ อาหารเช้าก็มีหลากหลายอย่างพวกไข่กระทะ ติ่มซำ บักกุเต ปลาท่องโก ขาหมูหมั่นโถ ขนมปังหน้าหมู เยอะแยะมากมายเลยนะ ดูสิดูสิ น่ากินขนาดไหนคะ อาหารกลางวันก็มีหลายเมนูนะคะ ถ้าใครจะจัดทริปแบบแวะร้านนี้ตอนมื้อกลางวันก็ได้ ก็จะมีพวกข้าวผัดนะ ผัดไทย ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ ข้าวผัดน้ำพริกกุ้งสดอะไรประมาณนี้นะ สปาเกตตี้ มากมายให้เลือกเลยค่ะ จะบอกว่ากินไปชมบรรยากาศไปถ่ายรูปสวยๆแค่นี้ก็คุ้มแล้ว ร้านอาตี๋โกปี๊อยู่ตรงถนนวรเดชนะคะ ตรงข้ามกับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติราชบุรีค่ะ เปิดทุกวันเช้าหกโมงครึ่งเย็นปิดสี่โมงครึ่งนะคะ แนะนำเลยจัดทริปครั้งหน้า ใครจะไปราชบุรีเช้าๆก็กะเวลาให้ไปถึงตอนมื้อเช้าพอดี ทานอร่อยๆแล้วค่อยไปเที่ยวต่อ ฟินจริงๆเลยค่ะ หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จจุดที่สองที่ไปก็คือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติราชบุรีค่ะ เป็นตึกสีชมพูสวยงามมากๆเลย ไปไม่ยากนะ เพราะว่าแค่เดินข้ามถนนจากร้านก็ไปถึงแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าป้าจะพาไปพิพิธภัณฑ์นะ จะบอกว่าสวยมากๆนี่ป้ายังฝันถึงอยู่เลยเนี่ย ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ เจอกันตอนหน้าสวัสดีค่ะ